รายการโลกคนเมืองวันนี้กับเฟรมสลิตาค่ะ
และผมอิทธิพัฒน์ครับมาอัปเดตข่าวสารที่เกิดขึ้นในสังคมครับทั้งสิ่งแวดล้อมและเรื่องราวของประเด็นร้อนๆของสังคมที่กำลังพูดถึงกันอยู่ณตอนนี้นะครับ
ค่ะ 2 วันนี้ที่ผ่านมาหลีกหนีเรื่องการจราจรไปไม่ได้เลยค่ะ
ฮะ เรื่องของวินัยจราจรเขาบอกว่า
วินัยการจราจร
วินัยจราจรสะท้อนคนสะท้อนชาติ
ใช่ค่ะ
ก็เลยมีหลากหลายเรื่องราวเลยนะครับที่จะหยิบยกมาพูดคุยกันในวันนี้ครับที่เป็นประเด็นกันณตอนนี้ในสังคมออนไลน์มีอยู่2เรื่องใหญ่ๆ
ค่ะ ค่ะสองเรื่องเรื่องแรกเลยคนไทยที่อาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่นคนไทยวัย51
ครับ
ปี
ใช่แล้ว
ได้เมาแล้วขับไปชน ผู้คนใช่นักศึกษาของประเทศญี่ปุ่นค่ะเสียชีวิต1รายแล้วก็บาดเจ็บอีก1ราย
นักศึกษา ใช่บาดเจ็บสาหัสเลยอีกหนึ่งรายนะครับ
ใช่จนมีกระแสในโลกโซเชียลเลยค่ะว่าคนที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะก็ออกมาให้แสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้ว่าควรที่จะยกเลิกวีซ่าของบุคคลนี้หรือเปล่าหรือว่ายกเลิกวีซ่าของประเทศไทยไปเลยไหม
ยกเลิกวีซ่าสำหรับก่อนหน้านี้คือเราจะไปเที่ยวญี่ปุ่นจะต้องทำวีซ่าแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
เมื่อตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมปี2556เขาให้วีซ่าเราเข้าประเทศเขา15วันนะครับโดยที่ไม่ต้องไปทำวีซ่าปรากฏว่าจากกระแสการที่คนเนี่ยไปขับรถชนนักศึกษาแล้วทำให้จนมีเสียงเรียกร้องตามมาแล้วก็ในโลกออนไลน์ของชาวญี่ปุ่นเขาก็ไม่แพ้บ้านเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
มีการแสดงความคิดเห็นบอกว่า
ควรจะยกเลิกไหม
กลับไปขับที่บ้านจุดๆๆเป็นภาษาที่เมื่อแปลออกมานะครับ
บ้านของเธอ ค่ะ อาจจะหยาบคายเล็กน้อยใช่ไหมคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะทางกระทรวงการต่างประเทศเองก็ยังไม่ได้รับการประสานงานในเรื่องดังกล่าวค่ะเพราะว่าผู้ต้องหานั้นอาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่นมานานแล้วอาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องที่ต้องมาขอวีซ่าการท่องเที่ยวนั่นเองค่ะก็ยังไม่ได้รับประสานงานในเรื่องนี้
อาจจะหยาบคายเล็กน้อย ฮะ กับแล้วก็จะไม่ยกเลิกภาพรวมทั้งหมดเพราะบอกว่าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครับแต่มันก็สะท้อนอะไรหลายอย่างเพราะว่ากฎหมายที่เขาบ้านเขาญี่ปุ่นคือก่อนหน้านี้อาจจะมีกฎหมายที่เมาแล้วขับโทษของการเมาแล้วขับเบาเขาเลยปรับให้มันหนักขึ้นแต่ว่าในประเทศไทยของเรานั้นนะครับยังไม่ได้มีกฎหมายถึงขั้นที่จะรุนแรงก็
ค่ะ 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 ใช่
ขับเมาอย่างมากก็ปรับแล้วก็มีจำคุกแต่ว่าก็ไม่เคยอาจจะเห็นใครได้จากเมาแล้วขับจำคุกจริงๆ
ค่ะแค่ปรับใช่ค่ะ อือหือโอ
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องของภาพความประทับใจสะท้อนถึงความมีน้ำใจในสังคมไทยของเราคุณสาริตา
นี่เลยค่ะ ค่ะยังคงมีให้เห็นอยู่เพราะว่า
ครับ
เมื่อวานนี้มีการแชร์กันเต็มหน้าโซเชียลเลยหรือว่า Facebook นั่นเองบอกว่าไปเจอมาบนทางด่วนดารารุ่นใหญ่คนหนึ่งนี่ลงมาช่วยเหลือค่ะสำหรับรถที่ขับมาเฉี่ยวชนทำให้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแต่ว่ารถคันนั้นขับหนีไปแล้วก็ท่านผู้หญิงคนนี้แหละค่ะที่เป็นดา
ฮะ ครับ ครับคุณเดือนเต็มสาลิตุลนั่น่เองนะครับดาราเจ้าบทบาทคนหนึ่งคนที่เขาไปพบเนี่ยเขาก็ไม่เชื่อว่ามันจะคือเรื่องจริงนะเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็มาโพสต์ในโลกออนไลน์ไงบอกว่านี่มีอะไรจะเล่าให้ฟังดาราคนนี้เป็นคนช่วยลุงคนหนึ่งโดนรถชนแต่รถคันที่ชนเนี่ยกลับไม่รู้แต่ว่าคุณเดือนเต็มเนี่ยเอารถของเธอไปขวางไว้
รารุ่นใหญ่ ใช ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ อ่าฮะ
ถ้าเราไม่อยู่ตรงนั้นก็ไม่อยากจะเชื่อว่ามันคือเรื่องจริงแล้วก็ใส่ฟีลลิ่งความรู้สึกประทับใจเอาไว้
ก็ไม่อยากจะเชื่อ อ่าฮะ ค่ะ
นี่นะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ มีคนแชร์กันไปโอ้โหเยอะแยะเลย
เยอะมาก
3-4 พันข้อความ
ถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่เราควรแชร์ด้วยนะเรื่องแบบนี้ค่ะเพราะว่ายังมีน้ำใจกันอยู่ในสังคมไทยเพราะว่าหลายคนค่ะตอนนี้อาจจะ
ใช่ ใช่ ครับ
กลัวไงคะว่าแกล้งอุบัติเหตุหรือเปล่าแกล้งชนหรือเปล่าแกล้งมาล้มข้างหน้าหรือเปล่ากลัวจะเกิดอาชญากรรม
ใช่ คล้ายๆกับเหมือนกับว่ามาหลอกไงว่าชนแล้วก็ให้คนที่ชนเนี่ยลงมาดูก็จะเรียกค่าเสียหายค่าบาดเจ็บนั่นเอง
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็เลยสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ในแต่ละวันแล้วก็ในแต่ละปีซึ่งเรามีสถิติรวบรวมกันนะครับสำหรับ
อือฮึ ค่ะ
ในแต่ละปีที่ข้อมูลที่เขาเก็บไว้ว่าในแต่ละวันนั้นเกิดอุบัติเหตุเท่าไหร่แต่ละปีเท่าไหร่อันนี้ผ่านมาแค่7
ค่ะ
เดือนเรามาดูกันว่าคนไทยเราเสียชีวิตจากอุบัติเหตุไปเท่าไหร่แล้วนะครับ
7 เดือน ค่ะ ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงวันนี้เลย20
ไป ครับ
สิงหาคม 2557
ครับก็ปรากฏว่าคนไทยเราเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
68 ราย
6,168 ราย นะครับบาดเจ็บทั้งหมด 346,829 รายด้วยกัน ไม่น้อยนะครับคุณสริตา
ค่ะ รวมทั้งสิ้นเลยค่ะ 352,997 รายแต่ว่าตัวเลขทั้งหมดนี้เกิดจากสาเหตุอะไรบ้างเราไปชมกันต่อเลยค่ะ
ครับ
สาเหตุนะคะที่เกิดอุบัติเหตุเฉพาะในกรุงเทพมหานครนะคะอันนี้ยังไม่รวมต่างจังหวัด
ใช่
ของปี 2556 ค่ะ
เหตุการณ์ครับเหตุการณ์ของคุณเดือนเต็มก็เกิดในกรุงเทพมหานครเรามาดูสาเหตุการที่เกิดกรุงเทพในกรุงเทพเนี่ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยๆมันมีอะไรกันบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ก็มีตัดหน้าระยะกระชั้นชิดอันนี้คือเป็นอันดับที่1เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อันดับที่2ก็คือ
ใช่ไหมคะแล้วคันหน้าเบรกไงไม่เว้นระยะในการขับขี่
ตามหลังกระชั้นชิดอ๋อใช่ ครับ แล้วก็ขับรถเร็วครับอันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
ค่ะ แซงอย่างผิดกฎหมายแซงซ้ายแซงขวาปาดไปเรื่อยๆมีช่องเล็กน้อยก็พยายามที่จะแทรกรถเข้าไปไม่รู้จะรีบไปไหนเหมือนกันค่ะ
ครับ ขับรถผิดช่องทางอันนี้ก็จะถูก
ผิดช่องทาง สวนเลน
ชนถูกเฉี่ยวได้ง่ายนะครับ
อันนี้ก็อาจจะถูกชนถูกเฉี่ยวได้ง่าย
มาดูกันต่อครับคุณผู้ชมครับแล้วคุณสริตาครับไม่ยอมให้ทางรถคันที่มีสิทธิ์ไปก่อนนี่ก็จะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิด
ค่ะ ทางหลัก
อุบัติเหตุบ่อยครั้ง
ค่ะ
บางคนไม่รู้ไงเส้นเหลืองบางคนจะออกมาจากซอย
ใช่ สี่แยกฉันจะไปเธอจอดอยู่เธออย่าเพิ่งสี่ขอฉันไปก่อน
ขอฉันไปก่อน
นี่ก็โดน
ฝ่าฝืนสัญญาณไฟอันนี้ก็บ่อยครั้งที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ ไฟเหลืองแปลว่าอะไรไฟเหลืองแปลว่า
ไฟเหลืองแปลว่าชะลอ
แต่ว่าคนไทยแปลว่ารีบไปนะ
รีบไปนะคือจะต้องไปให้พ้น
<laughs> รีบไปให้ทันค่ะ
นะครับเกิดบ่อยครั้งแล้วก็ไม่ขับรถช่องทางซ้ายสุดนะครับ
ไปแทรกเขา
คือไปแทรกเขา
ค่ะ
คือขับช้าแล้วไม่ยอมอยู่นี่ไงนะครับ
อยากจะเปิดเลนใหม่ ค่ะ นั่นไงค่ะ
แล้วก็
ไม่ให้สัญญาณจอด
สุดท้ายครับไม่ให้สัญญาณจอดแล้วก็เลี้ยวก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะครับ
โอ้โห
เรารู้กันอย่างนี้แล้วทีนี้ก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่คนในกรุงเทพมหานครเนี่ยคือสถิติในช่วงของเทศกาลเนี่ยก็จะเมาขับเป็นสาเหตุหลัก
ค่ะ ค่ะ โอ้โหเยอะเลย
แต่ในกรุงเทพมหานครมีการรวบรวมเหมือนกันตลอดทั้งปีหรือว่าในแต่ละเดือนเนี่ยมีการรวบรวมไปดูกันว่าสน.ไหนเขาจับคนที่เมาขับมากที่สุดครับไปดูกันครับ
ค่ะ นะ ต้องเป็นสนย่านท่องเที่ยวแน่ๆเลย
มาดูว่าใช่หรือเปล่า
อ่ามาแล้ว
สน.บุคโลอันดับหนึ่งครับ
ค่ะ สนบุคโลนะคะตามด้วยสนนี่ประชาชื่น
ประชาชื่น ก็มีร้านเหล้าเยอะนะ
เยอะเยอะอยู่เหมือนกันค่ะสนวังทองหลางสนมักกะสัน
แต่แล้ว ครับ ครับ
สนบางชันสนโชคชัยสนประเวศสนหัวหมาก
ฮะ
สนทุ่งมหาเมฆแล้วก็สนบางมดนั่นเอง
สน. บางมดนะครับอันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ ดื่มกันมากแล้วก็ฝ่าด่านมามีการตรวจกันก็อาจจะเป็นการสำรวจมานะครับวันนี้ก็สะท้อนอะไรหลาย
ดื่มกันมาก ค่ะ
ๆ อย่างครับสำหรับเรื่องของการเมาแล้วขับ มาดูตัวอย่างครับว่าการเมาแล้วขับ อย่างที่เราบอกว่าทำให้เกิดอุบัติเหตุอย่างที่คนไทยเราไปทำที่ญี่ปุ่นนั่นแหละตอนนี้ก็เกิดกระแสสังคมอย่างที่บอกกันว่าแอนตี้กันมาก
ค่ะ อ่าฮะ กระแสสังคม
แล้วก็ถึงขั้นที่จะเหมือนกับจะยกเลิกวีซ่าแต่ล่าสุดนี้ยืนยันมาแล้วว่าไม่ยกเลิกนะครับ
ค่ะ ไม่ยกเลิก
มาดูกันว่าคนญี่ปุ่นเขาบอกว่าเขามีเป็นคนที่มีวินัย
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็เรื่องของการจราจรเนี่ยเขามีน้ำใจให้กันด้วย
อ่าฮะเขามีวิธีทำยังไงกันบ้าง
มันก็มีใช่เวลาที่เขาขับเนี่ยเขาไม่เหมือนบ้านเราไงคุณสริตาเวลาถ้าคุณสริตาขับรถไปแล้วไป จะขอแทรกคนอื่น
เปิดไฟเลี้ยว
ถ้าคนอื่นเขาไม่ให้เรารู้สึกไง
ก็ขับตรงต่อไป
ขับตรงต่อไป
ทำไมถึงไม่ให้เราล่ะเรารีบนะเราเปิดไฟเลี้ยวขอทางแล้วนะ
ไม่ให้เราไม่มีน้ำใจเลยใช่ไหม ส่วนคนที่กำลังขับมาอยู่ดีเอ้า
ค่ะ
ก็ขับมาเขาต่อแถวกันมาต้องเยอะแยะทำไมคุณไม่ต่อแถวเขาแล้วคุณจะมาแทรกเราก็ไม่ให้
เออจะมาเลี้ยวทำหน้าได้ไง ค่ะ ต่างคนต่างไม่ให้
บางทีเราก็ถามเหมือนกันว่า บางทีเราก็ถามเหมือนกันผ่านเพื่อนที่ให้ว่าอ้าวทำไมคุณให้เขาล่ะเขาบอกอ๋อสงสัยเขาจะรีบไป
ค่ะ
อันนี้คือถ้ามองในแบบโลกสวยนะ แต่ถ้าไปมองคนญี่ปุ่นมาดูกันว่าวิธีที่เขาขอเบียดขอแทรกแล้วเขาจะทำยังไงนะครับ
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
ก็มีการ
เป็นยังไงกันบ้าง
ส่งสัญญาณไฟให้กันนะครับ
เขามีการส่งสัญญาณไฟยังไงเราจะเอานำกลับมาใช้ในประเทศไทยได้บ้างหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องคอยดูต่อไปนะคะนี่
นี่นะครับ ก็เป็นคลิปนะครับของทาง Japan Channel นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เวลาที่เขาจะขับรถไปปาดหน้าหรือว่าเข้าไปขอแทรกคนอื่นเขาก็จะกระพริบด้านหลัง2
อือฮึ
ครั้งเพื่อที่ส่งสัญญาณให้ว่าขอบคุณนะ
ค่ะ
โอ้โห ใจดีเหลือเกินสให้แทรก
เอออุ๊ยมีขอบคุณให้ด้วยอ่าฮะ
<laughs> ถ้าประเทศไทยนำมาใช้บ้างก็น่าจะดีเนาะพูดถึงแบบจะได้ส่งสัญญาณให้กันเพราะปกติก็จะยกมือหรือว่ากดกระจกรถลงมา
ค่ะ ก็น่าจะดี ค่ะ
แต่ถ้าว่าคนติดกระจกหนาทึบ
ขอบคุณค่ะ อืมก็มองไม่เห็นใช่ไหมคะ
ก็จะมองไม่เห็นอันนี้มันก็การขอบคุณบางครั้ง
เป็นน้ำใจในการขับขี่
มัน ทำให้เรารู้สึกดีต่อเพื่อนร่วมทางไง
ค่ะ ใช่ค่ะก็จะร่วมทางร่วมถนนกันอย่างไม่มีความตึงเครียดบนท้องถนนนั่นเองก็นำมาซึ่งการลดอุบัติเหตุใช่ค่ะขับรถด้วยความใจเย็นนั่นเองค่ะ
ครับ ใช่แล้ว แล้ว มันช่วยลดอุบัติเหตุด้วย ครับ
ส่วนช่วงหน้าค่ะคุณโอ๊ตเดี๋ยวจะพามา
ไปเก็บขยะกัน
รู้ใช่มาเก็บขยะตอนนี้ขยะในประเทศไทยค่อนข้างที่จะเข้าสู่ขั้นวิกฤตแล้วค่ะติดตามช่วงหน้าค่ะ
ฮะ ที่บอกไว้นะครับว่าขยะตอนนี้นะครับเยอะแยะมากมายเลยเขาบอกว่านำมารวมกันแล้วเนี่ยสูงราวๆตึกใบหยก2 ชั้นเลยทีเดียว
ค่ะ โอ้โห
ทั้งหมดมันเกือบจะ 28 ล้านตันแล้วนะครับ
เยอะมากค่ะ
แต่ว่าช่วงแรกเราจะพาไปดูกันก่อนที่จังหวัดภูเก็ตครับเมื่อเร็วๆนี้
ใช่ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ได้มีโครงการค่ะชื่อว่า
ครับ
Go Eco ภูเก็ตครั้งที่ 3 ค่ะได้มีการรณรงค์ให้
ฮะ
มีจิตสำนึกในการรักทะเลหรือว่าใต้ท้องทะเลให้คงสวยงามเพราะว่าที่จังหวัดภูเก็ตค่ะเป็นหนึ่งในเมืองที่ขึ้นชื่อเลยนะสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะมาดำน้ำค่ะหลังจากที่เขาได้ดำเนินการไปนะคะก็พบว่ามีขยะที่จัดเก็บจากเกาะต่างๆได้ถึง
ครับ
294.30 กิโลกรัมส่วนขยะใต้ท้องทะเลนะคะเจอมากถึง
ครับ
153.50 กิโลกรัมรวมแล้ว 847.8 กิโลกรัมนั่นเอง
ขยะส่วนใหญ่ที่พบเป็นอะไรบ้างครับคุณสลิตาครับ
ขยะส่วนใหญ่ที่พบนะคะก็เป็นพวกโลหะแก้วไม้หรือว่านี่เลยค่ะพลาสติกรวมถึงอวนจับสัตว์นั่นเอง
นี่เลยดูในรูป ใช่แล้วนี่ทั้งขวดทั้งกาแฟกระป๋อง
เห็นหมดทุกอย่าง
ขวดเหล้าขวดเบียร์นะครับแล้วก็มีแหอวนที่คุณสลิตาบอก
ใช่แหอวนนี่เจอพบเยอะมากค่ะบริเวณใต้ท้องทะเลก็อาจจะไปทำลายทัศนียภาพสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะลงไปดูปะการังที่สวยๆก็มาเจอสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะอารมณ์เสียกันได้บางครั้งบางคราว
นี่ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่เขาร่วมกันนะครับ
ค่ะ
มาร่วมกันในการลงไปดำน้ำเก็บขยะ
นี่ก็ครั้งที่3 แล้ว
ก็เป็นชาวต่างชาติด้วยแล้วคนไทยเราก็ไปช่วยด้วยนะครับวันนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงเรื่องของแนวทางในการอนุรักษ์ในการที่จะช่วยการพยายามในการเก็บขยะนะครับขอบคุณเรื่องราวดีๆครับจาก
ค่ะ
Go Eco Phuket นะครับ
ค่ะ
ที่ให้ข้อมูลแล้วก็มีกิจกรรมดีๆแล้วก็ลงมาให้เราได้นำมาเผยแพร่กันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะช่วยกันปลุกกระตุ้นจิตสำนึกนะครับของแต่ละคนให้ร่วมกันอนุรักษ์แล้วก็มาหันมาใส่ใจขยะเพราะเขาบอกว่าตอนนี้ขยะกำลังจะล้นเมือง
ค่ะ ใช่ ล้นมากสำหรับประเทศไทยนี่ก็ถือว่าเยอะมากนะคะตอนนี้พื้นที่วิกฤตค่ะที่ต้องรีบกำจัดขยะมากที่สุดของประเทศไทยในตอนนี้
ฮะ ครับ อย่างเร่งด่วน ฮะเป็นมากฮะพระนครศรีอยุธยา
อันดับแรกเลย ค่ะ
อันนี้เคยเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้บ่อขยะไปหลายครั้งนะครับที่ลพบุรีครับก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ด้วย
นครปฐมมีบ่อขยะด้วยเหมือนกันโอ้โหไปทิ้งกันที่กำแพงแสน
นครปฐมค่ะ สระบุรีสมุทรปราการรวมถึงปทุมธานี
ครับ ปทุมธานีนี่ก็เกิดไฟไหม้ไปบ่อยครั้งเหมือนกัน
ค่ะมีบ่อขยะทุกจังหวัด
มาดู ขยะที่บอกว่าตอนนี้กำลังจะล้นเมือง
ค่ะ
26.8 ล้านตัน
อะไรมาเป็นอันดับหนึ่งอะไรมาอ๋อนี่เลยค่ะเหล็กและอโลหะ
ก็แบ่งเป็นอะไรบ้างนะครับ อโลหะ
3.5 ล้านตัน
3.5 อันดับที่2 กระดาษครับ
ค่ะ
3.2 ล้านตันครับ
พลาสติกอีก 2.1 ล้านตันแก้วอีก 1.4 ล้านตันค่ะ
กับขยะมูลฝอยอื่นๆนะครับ
ค่ะนี่เลย 15.3 ล้านตันโอ้โห
ก็จะมีนะครับ เขาบอกว่า1คนเนี่ยนะครับ1คนคุณรู้หรือเปล่าคุณสลิตารู้หรือเปล่าครับว่า1คนเนี่ยคุณจะ สร้างการมีส่วนร่วมในการผลิตขยะขึ้นมากี่กิโลกรัมเฉลี่ยไปละ1คน
หนึ่งคนแต่ว่าอย่างตัวเฟรมเองก็ไม่ค่อยได้ใช้นะก็อ่ะ2 กรัม2 กิโลกรัมต่อหนึ่งวัน
แต่เขารวมไปแล้วเกือบ3 กิโลกรัมโดยเฉพาะพื้นที่ทางเขตเทศบาลเมืองหรืออย่างเช่นเมืองพัทยานี่ผลิตขยะกันเยอะเลยทีเดียวนะครับ
โอ้ยค่ะ เออใช่เมืองท่องเที่ยว ค่ะ
อะไรครับไปติดตามรายงานจากทีมข่าวโลกคนเมืองครับ
ปัจจุบันสถานการณ์ความรุนแรงของปัญหาการจัดการขยะของเสียของประเทศไทยกำลังอยู่ในขั้นวิกฤต ทั้งนี้เพื่อเป็นการยับยั้งวิกฤตขยะและของเสีย 5 องค์กรพันธมิตรภาครัฐและเอกชน ได้แก่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงมหาดไทย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ชมรมนักข่าวสิ่งแวดล้อม และบริษัทยูนิเวอร์ไทยเทรดดิ้งจำกัด รวมพลังจัดกิจกรรมเสวนา วิกฤตขยะของประเทศไทย การสร้างพันธมิตรสู่การแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน ในโอกาสนี้นายวิเชียรจุงรุ่งเรือง อธิบดีกรมควบคุมมลพิษหรือคพ.กล่าวถึงสถานการณ์ขยะในประเทศไทยว่า สถานการณ์ขยะนั้นน่าเป็นห่วง เนื่องจากมีปริมาณขยะที่สะสมเพิ่มมากขึ้นในแต่ละปี และมีแนวโน้มรุนแรงขึ้น โดยเฉพาะปัญหาการกำจัดขยะที่ไม่ถูกต้อง กรมควบคุมมลพิษจึงจะผลักดันให้ขยะเป็นวาระแห่งชาติที่ต้องเร่งแก้ไขต่อไป
ซึ่งขณะนี้เราเสนอไปที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติอยู่นะครับ ซึ่งรอ ข่าวดีที่ท่านจะ อนุมัติลงมานะครับ เพราะว่านี่เป็นวาระแห่งชาติแล้ว แล้วก็ถ้าถึงเวลานั้นแล้วก็ทางกรมเนี่ยทางกระทรวงเองเนี่ยจะเชิญทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาชี้แจง อันที่หนึ่งเนี่ยหลักการใหญ่ก็คือเราจะมีรูปแบบที่จัดการตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางนะครับ แล้วก็อันที่สองนี่จะมีการเราเรียกว่ามีการรวมกลุ่มนะฮะในแต่ละจังหวัดนี้จะต้องมีทำแผนแม่บทว่าจะมีแหล่งทิ้งขยะอยู่สักกี่แหล่ง ไม่ใช่ไปทิ้งกันสเปซสปายแหล่งเล็กแหล่งน้อยและทิ้งอย่างไม่ถูกวิธี จะต้องเอาไปรวมกันอยู่ตรงไหนที่สามารถจะรวมกันได้ถ้าหากว่าไม่ไกลเกินไปอะไรต่างๆ ซึ่งตรงนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละจังหวัดที่จะวางแผนมาครับ
แม้ที่ผ่านมาจะมีการประสานความร่วมมือจากหลายภาคส่วนในการร่วมกันแก้ไขปัญหาขยะที่เกิดขึ้น แต่การจัดการปัญหาขยะยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร เนื่องจากขยะเกิดขึ้นในทุกช่วงของการดำเนินชีวิตประจำวัน ดังนั้นการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ ควรมีการคัดแยกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขยะที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้ ขยะแห้ง ขยะเปียก และขยะอันตราย ตั้งแต่ต้นทางไม่ใช่เพียงปลายทาง
การจัดการขยะของภาครัฐนะทั้งส่วนกลางและที่สำคัญก็คือของท้องถิ่นนะท้องถิ่นเป็นฝ่ายปฏิบัติเนี่ยก็ต้องถือว่า มีบางส่วนที่เหมาะสมนะบางส่วนอาจจะต้องปรับปรุงให้กระชับนิดนึง เพราะว่า กระบวนการเนี่ยมัน สิ่งที่เราทำอยู่ท้องถิ่นทำอยู่เนี่ยมันเหมือนจิ๊กซอว์นะ บางทีเราพูดกันถึงเรื่องการแยกขยะการลดขยะต้นทางเสร็จแล้วมันไม่ค่อยไปสอดคล้องกับวิธีการเก็บขน นะเมื่อเก็บขนเสร็จแล้วปลายทางจะกำจัดอย่างไรมันก็ คนละประเด็นคนละเรื่องอีกมันก็เลยทำให้ กระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันยังไม่บรรลุถึงเป้าหมายนะครับเพราะนั้นสิ่งที่ผมพยายามที่จะ สื่อความหมายไปก็คือว่าไอ้กระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันจะต้อง เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอยู่ภายใต้นโยบายอันเดียวกัน
จากปริมาณขยะที่เพิ่มขึ้นสะท้อนให้เห็นว่ามาตรการในการควบคุมหรือบริหารจัดการขยะของประเทศไทยนั้นยังหละหลวมอยู่มาก โดยเฉพาะเมืองใหญ่ ดังนั้นสิ่งที่จำเป็นสำหรับชุมชนเมืองก็คือ แผนบริหารจัดการขยะมูลฝอยแบบบูรณาการ ซึ่งแผนที่มีประสิทธิภาพก็ต้องอาศัยระดมสมองของทุกฝ่ายในสังคมนั่นเอง ธนาชัยแสงจันทร์ NOW26 รายงาน
ล่าสุดนะครับคสช.อนุมัติรถแมพตามที่กรมควบคุมมลพิษเสนอไปแล้วนะครับเพื่อที่จะเร่งดำเนินการจัดเก็บขยะโดยเร็วครับ